โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็พบกับช่อง SwiftieCraftmer กับการขายเฉาก๊วย ชากังราวนะครับ
ไม่น่านะ
วันนี้นะครับชากังราวในทีมบ้านของบ้านใต้ดินนะครับ
เย่
คนร่วมคนร่วมทริปไปขายเฉาก๊วยครับ ก็ได้แก่ ไม่รู้ไม่รู้
เอา อ่ะส่งสุ่มก่อนแล้วกัน
อ่ะสุ่ม ก็วันนี้มีคนมาขาย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
มีคน
อัดแล้ว
ขายเฉาก๊วยแค่สามคนนะคะ
ใช่แล้วมาขายเฉาก๊วยทำไมต้องขายแต่เฉาก๊วย
ไม่มา เพราะว่าเฉาก๊วยชากังราวยังไงล่ะ
เกี่ยวอะไรกัน โอเค ในวันนี้เรามีเวลาเท่าไหร่นะสิบสองนาที โอ้นะคะนั่นแหละ อืม มา
เย้
สาม
เซเนาะ
สองหนึ่ง จับเวลาสิบสองนาทีนะคะ ไปเลย เฮ้ย ยังไงยังไงคิดไม่ออก เฮ้เฮ้
สี่ห้า
โอเคใช้บล็อกที่มันแบบดูแบบดูแบบ อืม นิดนึงอะนะ
หนึ่งสอง
สอง ไม่หนึ่งหนึ่งสองจึ๊บ
เตเนาะ
ชึบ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  อะไร
ตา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 
ฮะ
ตา
อะไรของเขา
มันเป็นเพลงอนิเมะพี่บุ๋ม
ขอร้อง
ไม่แปลกที่พี่บุ๋มจะไม่รู้จัก
เพราะพี่ไม่ดูอนิเมะเลย นั่นแหละค่ะความจริง
จริงจริงๆน้องก็ไม่ได้ดู
น่ะ
มันคอกวัวเลยวะ
คอกวัว
เดี๋ยวมาจอตาแต่ตา
จริงจัง เอ้า มันก็ได้อยู่นะมันได้อยู่นะ โอเคแล้วก็จะเดินขึ้นไปตรงนี้ อืมเดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกัน ตรงนี้
พี่บุ๋ม
อะไร
พี่บุ๋มได้แล้วอ่ะ
อะไร
พี่จำตอนนั้นได้ว่าที่น้องถามว่ากระจกสามคูณสามทำยังไง
อ่าฮะ
จำได้ละ
อ่ะ
ทำได้แล้วทำได้แล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่รอดูเลย
รอดูเลย
รอดูเลยรอดูเลย
รอเลยนะ
ใช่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 เซโน
no no ชิว no
อยากพูดจังแต่แบบมันเดี๋ยวคำหยาบมันจะเข้าคลิปที่ผมไม่เอาดีกว่า
โอเค very good จุ๊บจุ๊บ
บวก
you know very good จุ๊บจุ๊บ
no
why ว้าย
I don't know
ไม่เข้าใจเลยนะ
อีกกี่นาทีอะ
เอาอีกเก้านาที
เก้า
ยับ
เพิ่มเหอะเพิ่มเวลาเหอะจริงแค่ทุบดินนี่ฉันก็ไปหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่
<laughs> แต่ตอนนั้นบอกสิบห้านาที
ใช่ใช่ปะ
ไม่เอาอ่ะ
ก็ทีแรกทีแรกนึกว่ามันจะเหลือเวลาเยอะนะนะก็
cancel cancel เปลี่ยนเป็นสิบห้า
อะไรนะ
ไม่ไหวทุบแค่ทุบนี่ยังไม่ทำอะไรเลยได้แค่ทุบดิน
เออเดี๋ยวต่อเวลาให้ให้เวลาหมดก่อน อันที่จริง
อารมณ์แบบ อะไรนะอีกเก้านาทีเหรอยังทุบดินอยู่เลย
มันเป็นอย่างนั้นเลยนะนะ
มันมีใครไม่ทุบดินบ้าง ฉันก็ทุบเหมือนกัน
ใช่ไงเพราะพี่บุ๋มก็ทุบไง
ไม่จริง <laughs> โอเค
ไป
สองสามสี่ห้าหกโอเค
โน โอ้ยนึกแบบบ้านไว้
ขี้เกียจคุมโทนแล้ว คลิปนี้มันก็จะเวียนหัวนิดหน่อยเพราะว่าจะมีทุบ ทุบ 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 แล้วก็ทุบ
เวียนหัวไม่เท่าไหร่แต่คือได้ยินเสียงใครเข้าอ่ะพี่บุ๋ม
อืม
ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ของฉันของฉันแน่นอนเลย
อืม
เสโน
แล้วไปแล้วไป
อืม อะไร
แล้วไปแล้วไป
อะไรหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
แล้วไป
อืม
ไม่ใช่แบบนี้
ก่อน
โอ้ my god ทำไมถึงเสียเวลากับการทุบขนาดนี้ ไม่เป็นไร
เห็นไหมล่ะ
ทำนิดเดียวก็พอ มันไม่ต้องทำหลายห้องนะ
รู้ดีว่าต้องฝืนไปต้องเท่านั้น
ไม่ทำหลายห้องเหรอถามจริง
จริง
อะไรหลายห้องอะไร
ทำนิดเดียวไง ทำนิดเดียว ไม่เคยทำเยอะ
อืม
จริง
ทุกคนคะไม่ต้องไม่ต้องไปเชื่ออ่าผู้หญิงคนนี้นะทุกคน
จริง
ไม่ต้องไปเชื่อเขา
พูดจริงๆ
อืม
อืมนี่คือเชื่อแหละดูออก โอเค ขอบคุณ
เธอมันนางแมวยั่วสวาท
โอ้โห
จบมานางแมวได้ไงวะเนี่ย
เป็นคนดีๆก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อย่าให้เป็นแมวเลย
<chuckles>
วันๆคงจะไม่ทำอะไรนอกจากเมียว โอ้ my god
<coughs>
กับนอนแล้วก็กิน แมวมันขี้อ้อนเกินไปไม่ดี
แมวออกจะน่ารักพี่ผมไม่เห็นพี่ผมไม่เห็นน้องโอนที่ที่สปาวเราหรอ
ไม่ดี อือน้องโอน
น้องโอน
ไปไหนเธอไปอยู่ที่ไหนมา
พวกน้องโอนทั้งนั้นเลย
อืมห้องนี้เป็นห้องอะไรไม่รู้
กี่นาทีแล้วนะ
<coughs> ในเจ็ดนาทีครึ่ง เยอะอยู่เห็นไหม
พี่ผม คือคือตอนเนี้ย
หมดเวลาแล้วเธอคง
เดียว ได้ได้แค่ห้องเดียว
ต้องไป
พี่ก็ได้ห้องเดียวเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่ได้สักห้องเลย
ไม่เป็นไรไม่รีบ
ไม่มีห้องเลยอะ
อือหือ
แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู
เราทำสิ่งเฟี้ยวๆลงมาฝั่งนี้เลยดีกว่าเฮ้ยหนูอู้สิ่งเฟี้ยวๆ
่ โอ
you know สิ่งเฟี้ยวๆเฮ้ยไม่ได้แบบนี้สิคะซาร่าสโอเคประมาณนี้
้
อีกนิดนึงอ้านิ้วจะล็อก
โอ้สักรู
นิวจะล็อกแล้ว พี่บุ๋มคิดว่าพี่บุ๋มจะนิ้วล็อกคนเดียวเหรอ
ไม่จริง
ไม่น่าเลยไม่น่าเริ่มเล่น Minecraft ตั้งแต่มหนึ่งเลย บ้านใต้ดินที่สร้างมามันก็เป็นบ้านใต้ดินสมัยนั้นเลย
สมัยนั้น
มันไม่ไม่ต่างกันหรอกจริงๆฉันก็ทำไม่ต่างกันเลยจริงๆ
โอ้บ้าน บ้านกากากสมัยนั้นก็ยังเป็นบ้านกากากสมัยนี้
ยังงงเลย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เจ้ามาจ้างและก่อนตบตา
ว่าจะทำใหญ่ๆกว่านี้แต่ว่าอืมแค่นี้ก็พอแล้วแหละขี้เกียจ
<laughs> ใหญ่ๆเหรอฉันก็ทำได้นะ แต่มันจะไม่เสร็จนะสิ
อือหือ ไม่เป็นไรเหลือหกนาทีเฮ้ยเดียวหกนาที
พี่ พี่ แล้ว
โอ้ย
ขนาดพี่บุ๋มยังตกใจเลยพี่บุ๋ม พี่บุ๋มคิดดูแล้วกันนะ
โอ้ยยังไม่มีสักห้องเลยหกนาทีแล้ว
<chuckles> พี่บุ๋มคิดดูแล้วกันนะ
ไม่ใช่เลยนะกำลังวางผนังอยู่นะ
<chuckles>
อือได้อยู่หรอก
พี่พี่บุ๋ม พี่บุ๋มลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ขนาดพี่บุ๋มยังตกใจเอง
เรารู้ว่าทุกคนไหว
อื้อฮือ ไม่ต้องพูด
เรารู้ว่าทุกคนไหวเราเชื่อใจทุกคนนั้นเราเชื่อว่าทุกคนต้องไหวแน่ๆเลยว้าวดีจังเลยขอบคุณค่ะ
เอ่อ
ไอ
เย็ด
ก็อันนี้เป็นละครลิงนะคะทุกคนก็สามารถดูได้ตาม
เย็ดเค เย็ดเคมาดาฟาเกิลโอ้พูดไม่ดีเลยพูดไรอ่ะ
เออ พี่บุ๋มพูดไม่เพราะเลยอะ
เออพูดไม่พอเลยคูปอง
พี่บุ๋ม
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ พี่บุ๋มอะเป็นอย่างงี้ โอ้โฮ
ถามว่าตัด
no no no
พี่บุ๋มแย่มาก
ไหม ถามว่าตัดไหม
ไม่
ไม่
ตัด
พี่บุ๋มไม่ตัด
<laughs> ไม่ตัดหรอกเมื่อกี้พูดใครพูดคูปองพูดโอ้ย
โอ้โฮ
ไม่ไหว
ทุกคนเราสามารถจะมีเครื่องตรวจจับเสียงได้เปล่า ว่าแบบเป็นเสียงของใคร
ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลย ทำไมอ๋อมันโอ้แสงสว่างมันไม่พอลืมไปเลยว่าเคยมีทอช พุดิง
อืม
พุดิง
เป็นทอช
เดชทอชแบบทอช โอเค
เย็นเต็ด อ่าแล้วจะสร้างบ้านไงต่อนึกไม่ออก
อืม
อือหือ
<laughs> มีมีมีแค่นี้แล้วก็นึกไม่ออกแล้ว <laughs> มันจะสร้างอะไรดีอ่ะ
อือหือ เราจะเย็นๆนะ มันเบียบ มันได้อยู่เชื่อเราทุกคนมันแบบมันได้อยู่
อ๋อคนเขาดูออก
ไม่เหลือ
โอเค โอเค อ่าต่อไปนะคะเป็นห้องใบไหนดี
อะไรอะไรอะไรเค ๆนะ
อะไรหรออ๋อมีห้องน้ำแล้วก็ ทำประตูเนเธอร์
เฮ้ยเขามีห้องน้ำ ถามจริง
แหมมีห้องน้ำด้วย
<laughs>
ทันเหรอ ห้องน้ำอะนะ
ไม่
โอ้โฮ
ก็เผื่อทันไง
พูดอย่างกับทัน งงมาก
ถ้าทันอะ
ในขณะ ในขณะที่ทุกคนคือแบบจะไม่ทันอยู่แล้ว พี่บุ๋ม ห้องน้ำไง
<laughs> อะไร
งง งงไปหมดเลยเจ้าค่ะ
ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนั่นแหละ มีคนสไตล์อะไรนะ มินิมอลแต่เขาทำห้องน้ำ
อ้าว พี่บุ๋มบ้านก็ต้องมีห้องน้ำ
แต่ห้องนอนไม่ทัน
บ้านก็ต้องมีห้องน้ำ ห้องนอนทัน
ไม่ จริง
แต่ประตูอะไม่ทัน
นั่นเห็นไหม
อ้าว ประตู
เห็นไหมอ่ะ
คนดูทำอะไรทันกันหมดเลยทำไมเราดูแบบ อืมนะ
พี่บุ๋มกี่นาที
สักห้องก็ตอนนี้ก็คือยังไม่มี
สามนาทีกว่า
สามนาทีกว่า
ๆเยอะอยู่
เยอะบ้าเลย
ๆ พี่บุ๋มให้พูดใหม่นะ
ยังไม่ทำห้องนอนเลยเหมือนกันเด็ก
อือฮึ
อืมไม่มีสักห้องยังไม่พูดเลย
อือพี่ทวยมาเราจะเราจับมือกันดีกว่า
<laughs> เอาเดี๋ยวเพิ่มเวลาให้สามนาทีก็ได้
อ้าว เย้ พี่ทวย เวลาเป็นของเรา <chuckles>
เออ เออ <chuckles>
ต้องดีใจนะเนี่ย
ดีใจ ดีใจจัง นี่น้องดีใจ
ต้องดีใจนะเนี่ย
น้องดีใจจริง ๆ
ต้องดีใจ โอ้ว้าว อะไรเงี้ย ไม่หรอ เศร้าว่ะ
โอ้โห ฟิชชิ่ง
Oh my gosh เอาบันไดกับหัวหายไปไหนหมดลูก
อะไรเหรอ?
โอเค อันนี้แล้วกัน ขี้เกียจหาแล้ว ปึ๊บ ชุบชุบชุบ no no
ทำไม
โอเค ประมาณนี้ก็พอ เปลี่ยนพื้นค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ย ห้องนอนสไตล์ mini mini super minimal เหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะ
Super mini minimal อะ ประเด็นคืออี
มัน
พี เนี้ย ไม่ ไม่ได้ให้ทำ minimal ด้วย <chuckles>
ใช่ <laughs>
มันแคบแคบ
โอเค แสดงว่ามันใหญ่ เอาไม่ใช่
โอ้โห ไม่เหมาะกับการเป็นบ้านเอาซะเลย
โอ้ถ้าเราทำตรงนี้แล้วเราจะ เอาช่างมันเถอะ โอ้ไม่ เราทำแบบเหมือนเป็นทางเดินลงไปเมืองอีกทีนึง
สรุปคือยังไงนะพี่บุ๋ม
very good
สรุปคือยังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกัน นั่นสินะ
อีกกี่นาทีนะ พี่เพิ่มเวลาแล้วใช่เปล่า?
ถ้าเพิ่มแล้วมันก็จะเหลือประมาณสี่นาที
สี่นาที
ยอมซักแค่นี้แหละจริงๆ <chuckles> ทำไมในหัวมันตันๆ
<laughs>
คิดอะไรไม่ออกเลย
อืม แสดงว่าอย่างงี้คือเขาแบบ เขาเอาชนะแน่เลยอะทุกคน พี่โทยพูดอย่างเงี้ย
ชนะบ้าอะไรไม่มีสักห้องตอนเนี้ยได้ห้องนอนห้องเดียวที่แคบแคบ
<chuckles> โอ๊ย ๆ
โอ้ยขี้เกียจทำผนังนี่แหละ
ใช่ไหมล่ะ
โนขี้เกียจทำผนังจังเลยเนาะแต่ก็ต้องทำอะเนาะเฮ้ย ปุดิปุ๊บปุดิปุ๊บปุ๊บ เอ้าใช่เราทำเลยก็ได้ แบบว่า แบบว่าตรงนี้นะคะทุกคนใช่ อ่า ไหนละเนี่ย obsidian หายไปไหนลูก นี่คือแบบซีเรียสกันมากเลยเหรอ
ไม่นะไม่ได้ซีเรียสนะพี่
ทำไมต้องเงียบกันด้วยนะ
ไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
โอเค
พี่พี่กล้าพูดว่าซีเรียสได้ไงพี่คือ
โอ้
น้องไม่เคยซีเรียสเลยนะ
ไม่เคยซีเรียสแสดงว่าไม่ใช่ยุงโอเค
เกี่ยวอะไรกับ
ใช่
เอาซีเรียส เออช่างมันเถอะ ปุ๊บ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  แล้วก็มาตกแต่งแล้วกันนะ โอเคหมดไปแล้วสิบสองนาทีแรกนะคะ แล้วก็ บวกอีกสามนาที อ่ะโอเค ห้องทุกห้องประมาณนี้ก็พอแล้วเราก็ ตรงนี้เป็นห้อง
ไม่มีห้อง
ห้องนอนเราก็จะแบบ เปิดเผยไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเราก็เลยเปิดเผยไปเลย ปึ๊บ บล็อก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 
เราคิดอะไรไม่ออก ก็วางแค่นี้พอ
อือ อุตส่าห์ต่อเวลาให้
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
เดินไปที่อื่นไม่ได้นะเข้าป่าจะไม่เหนื่อยกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดวางบล็อกไม่เท่ากัน
<laughs> มีคนโดนเมินมุก
ขอร้อง
โอ้ยวางบล็อก
พอมิกพอมิกไม่อยู่พี่ก็แป๊กแทนไง
ใครแป๊กไม่มี ไม่มี ปึ๊บ ไปเตียงไปเตียง หนึ่งนาทีสี่สิบแปด
หนึ่งนาทีสี่แปด
อย่า โอเคประมาณนี้ รั้ว วางขึ้นไป ไม่วางก็ได้นะจะวางทำไมเอาแค่นี้ก่อน เออนุ
คุยกับใคร
อะไรจินตนาการสำคัญ <laughs> รู้จักหรอ วางพรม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  พรมพรม พรมพรมโอเคประมาณนี้ก่อน ทำห้องอื่นก่อนจะไม่ทันแล้ว <gasps> โต๊ะครับเตาเผาต้องมาแล้วลูก
อะไรโต๊ะครับเตาเผายังฉันยังไม่มีสักอันเลย
อือ
บอกว่ามีเตียงอันเดียวเป็นบ้านได้ก็เลยวางแค่เตียงแค่นั้นจริงจริงๆเลย
จริงจังขนาดนั้นเลย ไม่ซ้ายนะ
สร้างแคบด้วยแล้วฉันก็คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรดีวะ แคบอย่างนี้
ปุ๊บปุ๊บพอใส่ประ
ก็คือรีบรีบวางเตียงเลยอะเดี๋ยวกลัวไม่เป็นบ้าน
ประตู
เป็นบ้านเราต้องมีเตียงไง
เอาไม่นะลูกแม่ ห้องน้ำจะทำไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องทำหรอก ยังไงก็ชนะขาดลอยอยู่แล้ว
ชนะขาดลอ
โอเคดังนั้นก็มีชักโครกอะนะ แล้วก็จะมีอ่างนิดหน่อย
ครับ ก็จะไม่มีใครรู้นะครับว่าเราวางไม่เท่ากันนะครับ ถ้าหากว่าเราถูถูไถๆและเนียนมันไปได้
โอ้ย โอ้หมดเวลา
โอ๊ย คือเจ็บ
เย
หมดเวลาแล้ว
ค้รับ
ไปไป
ยอม
คลองป
เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย
ู
ขี้โกงนี่หว่า
นี่รูอะไรเนี่ย รูเยิบ
ขี้โกงอะไร โอ้
ขี้โกง
ขี้โกงอะไร
ไปดู
ก็บนนี้กระจกสีขาวมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โอเค โอ้โห ทำแบบเวอร์วังมาก เย้มีที่นอนแล้วหนึ่ง
ก็ ก็ดูสภาพ ดูสภาพดิ มี มีที่นอน ห้องนอนอยู่แค่เนี้ย
เออ
โอเคตรงนี้
อย่างน้อยมันก็ดี
ยังมีตู้ปลาอยู่นะ
มันก็ดีอะ มันก็แบบดีมากดีกว่าฉันเยอะแยะเลยอะ
ใช่ คือพอเห็นช่อง ๆ อย่างงี้ แล้วมันดูโล่งไง เลยใส่ตู้ปลาไป
อื
โอ้ ไม่
ม
มีแค่นี้แหละ
ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ ทำดีกว่าฉันไม่ต้องพูดเยอะ อืม
<chuckles> หมายเลข สอง เฮ้ยเอาว่ะ
โอเค หมายเลขสองก็คือ็ไม่มีอะไรเลย
ก เป็นทางลง โอ้โฮ เป็นทางลงที่เลิศ อืม
อืมเนาะมีแค่นี้แหละ ทำไม่ทันเหมือนกัน
แป๊บหนึ่งนะ บอกว่าทำไม่ทันเหรอ?
มันยังเหลือห้องน้ำนี่ไม่ทันไง
นี่คือไม่ทันแล้วเหรอ?
ใช่
หือ นี่คือไม่ทัน หือ
มันคือไม่ทันแล้ว ตรงนี้เป็นที่ลงไปเหมืองอีกทีหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอะ
เออ มันคืออะไรอ่ะ เอ้า
อ้าว
ไม่ได้ทุบ ฉันไม่ได้ทุบ ฉันไม่ได้เป็นคนทุบ
เนี่ยพี่บุ๋ม
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราเจอผีหลอก
โอ้โฮ ประตู Nether
เฮ้อ
ทุบทิ้ง
<laughs>
มีคนทำลายเจ้าของ ข ข้าวของ
ทำลายเจ้าของ
เฮ้ย
ทำลายเจ้าของ
แจ๋วเลยนะ
บาย ไปดูของแอดทีต่อดีกว่า
<chuckles> โอ๊ย
เฮ้ย
อย่าอิจฉาสิเราอะ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับช่อง SwiftieCraftmer นะครับระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ
ยังยัง <laughs> ยัง
ชอบเลขไหนก็บอกกันได้
อ้าว
ใจเย็นๆ
เลยนะครับ
ทางไหนทางนี้ก็ลงได้เหมือนกันวู
เฮ้ย นี่คือ
้
ว่าอะไร
นี่คือสร้างไม่ได้เหรอพี่สวยเฮ้ยเลิศออกเออ
แล้วก็สวยอยู่ นี่ไง มีเตียงนอนด้วย
มีเตียงด้วย
โอเค
บอกว่ามีเตียงเดียวพอ
เขาแค่ตกแต่งไม่ทันเฉยๆ
เฮ้ย พี่ทวยเอาตรง ๆ ว่าทางลงเลิศนะ เนี่ยไอ้ตรงข้างบนเนี่ย
อืม
แบบเอาตรง ๆ ถ้าพี่ทวยทำทันน่ะ เอาตรงนี้เป็นล็อบบีก็ได้ แบบโซฟา
No very good
ใช่ไหมพี่บุ๋มพี่บุ๋มก็คิดเหมือนน้องเปล่า?
ทำไมต้องขังไว้สองตัวด้วยเนี่ย
ก็ จะให้มันเดินทำไมเหรอ
เอา
ชอบเลขไหนนะครับ ก็โหวตเลือกกันได้นะครับ
โอ้
เลขหนึ่งของผม
ค่ะ
เลขสองของผม และเลขสามของผมนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โฮ
<laughs> ได้เหรอ
คะแนนล้นหลามว่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย